นู่นนะครับพี่ๆเจอไหม เขายังไม่เจอผมนะ ผมไม่รู้ว่าใช่จอมขมังเวทหรือเปล่านะครับ นะทุกคน เขาเดินมานี่แล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้านร้างนะครับ ก็ต้องบอกพี่ เอฟ ซี นะว่าบ้านร้างเนี่ยมันมีจอมขมังเวทเนี่ยอาศัยอยู่นะพี่พี่ ก็ตอนนั้นเนี่ยที่ผมมานะผมเนี่ยเจอลุงคนหนึ่ง ก็คือลุงอารมณ์ดีที่สติไม่ค่อยดีนะครับพี่ๆนะ ก็ไม่น่าล่ะทำไมผมไม่เจอเขาเนี่ยตั้งนานแล้วนะครับ นะลุงเขาเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วนะ เพราะว่าไอ้จอมขมังเวทเนี่ยมันมาอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ เลยลุงเขาเนี่ยต้องหนีไปอยู่ที่อื่นนะครับ นะก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ย จะเจอจอมขมังเวทที่เพื่อนๆผมเนี่ยเจอกันหรือเปล่านะครับ ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยได้มาคนเดียวผมจะมาพิสูจน์ดูนะว่าจะเจอหรือเปล่านะครับผม นะเดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปดูเงียบๆนะครับ เพราะว่าบ้านหลังหลังนี้เนี่ยผมนะครับ ไม่ได้มาเนี่ยนานมากๆแล้วนะพี่ๆนะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออย่างที่เพื่อนผมเจอหรือเปล่านะครับ ก็เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรา รีบเดินทางเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่านะครับ ก็ ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับพี่พี เอฟ ซี นะก็ต้องบอกเลยนะว่า ได้กลิ่นอะไรเหม็นๆนะครับลอยมาจากบ้านร้างนะครับพี่ๆนะมีแมงวันเนี่ยมาตอมด้วยนะ นู่นเดี๋ยวเราจะต้องเดินเข้าไปด้านในนู่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเลยดีกว่าครับผม ก็ต้องบอกเลยนะว่าตรงนี้เนี่ย มีลุงคนหนึ่งนะอาศัยอยู่นะสติไม่ค่อยดีนะครับพี่ๆนะ ก็ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วนะครับ เขาน่าจะหนีอยู่ที่อื่นนั่นแหละเพราะว่าอยู่ไม่ได้แล้วแหละ มันมีไอ้จอมขมังเวทเนี่ยอาศัยอยู่นะพี่ๆ อุ้ย ตกใจเลยพี่ๆ นึกว่าเป็นเส้นผมคนนะ ตกใจเลยนะอันนี้ นี่ มันมีเสื้อลุงเนี่ยอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินสำรวจดูเงียบๆนะ เสียงอะไรวะ มันมีเสียงอะไรไม่รู้นะ ลุง ลุงครับ ลุง ลุงอารมณ์ดี ลุง ลุงครับ ลุงอารมณ์ดีน่าจะไม่อยู่ที่นี่แล้วนะทุกคน ก็ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมาก ไม่รู้ว่าผมจะเจอจอมขมังเวทหรือเปล่านะที่ เพื่อนๆผมเนี่ยเจอกันนะครับ เพื่อนผมบอกว่ามันมีจอมขมังเวทเนี่ย อาจจะอยู่ตรงนี้นะครับพี่ มีเสียงอะไรไหม ไม่รู้ว่าเมื่อกี้พี่จะได้เสียงกันไหม เหมือนมีเสียงคนเดินมา เดี๋ยว เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปดู ชั้นล่างนะครับพี่พี่ อืม มันมีเสื้อผ้าด้วยนะครับ ท่านเจอไหม มันมีเสื้อผ้าเต็มเลยอ่ะ อีกอย่างนะไม่ได้มีแค่เสื้อผ้า เหมือนมันจะมีรัง รังผึ้งหรือว่ารังแตนนี่แหละ บินเต็มเลยนะ ทุกคนเจอไหม เป็นเสื้อผ้าทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ย จะลองนั่งซูมดูนะพี่ๆบอกได้นะว่า นี่มันมีแมลงอะไรไม่รู้บินเต็มเลยนะครับ แล้วก็ตรงนู้นไม่รู้ว่าแมลงหรือว่าแตน บินเยอะมาก ก็ เดี๋ยวผมเนี่ย จะลองนั่งซุ่มดูตรงนี้นะว่า ไอ้จอมขมังเวทเนี่ย มันจะมาที่นี่หรือเปล่า นะครับพี่ๆไม่รู้ว่าจะเจอเปล่านะ เดี๋ยวเรามานั่งรอกันตรงนี้เลยดีกว่า นะครับ แต่ว่าผมได้กลิ่น อะไรบางอย่างเนี่ยนะเหม็นมากเลยนะพี่ๆนะ มาเดี๋ยวเรามานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมเจอใครไม่รู้นะ มันกำลังเดินมาที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะหาที่แอบก่อน นะผมไม่รู้ว่าเขาคือใครนะพี่ๆ ฝั่งนู้นนะครับ เขาเนี่ยกำลังเดินมานะผมเนี่ยนั่งได้สักพักหนึ่ง นะครับ ก็มีคนเนี่ยเดินมา ผมนี่คือแบบลุงลังมาก นะครับแล้วก็ใส่ เหมือนใส่ผ้าถุงอ่ะ มันคล้ายๆกับ สโลงอ่ะทุกคน เฮ้ย มันเดินมานี่นะพี่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆเจอหรือเปล่านะ นู่นนะครับพี่ๆ เจอไหม เขายังไม่เจอผมนะ ทุกคน มันเดินมานี่แล้วนะ ผมไม่รู้ว่าใช่จอมขมังเวทหรือเปล่านะครับ ทุกคน เขาเดินมานี่แล้วนะครับ นี่ เขาเดินลงไปข้างล่างแล้วนะ ไม่รู้ว่าเขาคือใครนะพี่พี่ เอาเฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ เอ้า เมื่อกี้เขาเดินมานี่ไม่ใช่เหรอ ผมนี่คือแบบลุงลางมาก ลุง หายไปไหนแล้วอ่ะ เมื่อกี้เขาเดินเข้ามาตรงนี้นะ เอ้า พี่ เมื่อกี้เจอไหมไม่คิดว่าผมจะเจอนะ ผมไม่รู้นะว่า ใช่จอมขมังเวทหรือเปล่านะครับ ที่เพื่อนๆผมเนี่ยเจอนะครับ เมื่อกี้ผมยังเจอเขาเดินลงมาตรงนี้เลยอะ หายไปไหนแล้ววะ หายต่อหน้าต่อตาผมเลยนะ ลุง เมื่อกี้ผมเจอเขาเดินมาทางนี้นะพี่ๆนะ เขาทำท่าเหมือน เหมือนหาอะไรสักอย่างหนึ่งอะ หึ ใครอะ ถ้าเป็นคนก็ออกมานะ นี่พี่ๆมีมีรองเท้าอะไรด้วยเยอะแยะเลยนะ แต่ว่าไอ้ลุงคนเมื่อกี้เนี่ยหายไปไหนไม่รู้นะ ที่แรกผมยังเดินตามมาติดๆเลยอะ หายต่อหน้าต่อตาผมเลยอะพี่ๆ เมื่อกี้ผมเนี่ยพยายามเบาที่สุดแล้วนะเฮ้ย ข้างล่างเนี่ยมีพวกเสื้อผ้าเต็มเลยนะ เฮ้ย หายไปไหนเราไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนนะทุกคน ก็เมื่อกี้นะผมเจอเต็มๆแล้วนะผมนี่คือแบบรุงรังมาก ตัวเนี้ยผอมแบบผอมแห้งมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่า ใช่จอมขมังเวทหรือเปล่านะที่ผม ที่ผมเนี่ย เพื่อนๆผมเนี่ยเคยเจอนะครับ นะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ รูปร่างเนี่ยผอมสูงมาก ผมนี่คือแบบรุงรังมากเลยนะเมื่อกี้ ก็คือเขาอยู่ในป่านู่นนะเดินมานะครับแล้วก็เดินลงไปในใต้ถุนบ้านแล้วก็หายไปเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ เป็นความเชื่อของบุคคลนะพี่ๆมันมีเสียงข้างในนะมันอาจจะรู้ตัวนะว่าผมเนี่ยมานะครับ มันก็เลยไม่กล้าออกมาแล้วนะพี่ๆไป เดี๋ยวผมออกจากที่นี่เลยดีกว่า ต้องบอกพี่ดาแล้วนะว่าถ้ามาที่นี่เนี่ย ต้องระวังตัวให้มากกว่านี้นะเพราะว่ามันมีตัวอะไรอยู่ไม่รู้ไม่รู้ว่าใช่จอมขมังเวทหรือเปล่านะครับแต่ว่าลุงลุงคนที่เราเจอเนี่ยก็คือลุงอารมณ์ดีนะเขาไม่อยู่ที่นี่แล้วนะครับ ถ้าเขาอยู่เนี่ยเขาจะวิ่งออกมาหาเราแล้วนะพี่พี เอฟ ซี นะครับผม ไปใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ไปทุกคนไว้เจอกันหน้าผมสวัสดีครับ